คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมถุนกันบ้างนะทุกคน ชาวเมถุนนะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะ ภาพรวมจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันเหมือนเดิมเนาะ ดาวปีนะ ดาวมฤตยูเลยนะ ดาวมฤตยูในภพเรือนวินาศ อะไรที่มันเกี่ยวกับการปกปิดซ่อนเร้นความลับอะไรต่างๆนานาของชาวเมถุนนะ จะบอก จะบอกเอาไว้ก่อนว่า มฤตยูเนี่ยเขาจะเป็นดาวเกี่ยวกับปฏิวัติเปลี่ยนแปลง การรื้อฟื้น การอะไรที่มันไม่คาดคิด แล้วก็ภพวินาศเนี่ยเป็นภพแห่งการปกปิดซ่อนเร้น เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความลับอะไรที่มันเป็นสิ่งปกปิดของชาวเมถุนนะ พยายามหลีกเลี่ยงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวความลับถูกเปิดเผย นะ ช่วงนี้ทำอะไรให้มันโปร่งใสเข้าไว้นะครับสำหรับชาวเมถุน แต่ในทางดีนะ อะไรที่แบบเราอยากจะรู้อยากจะคิดค้น อยากจะวิจัยอะไรที่เราคิดไม่ออก ดาวตำแหน่งนี้จะทำให้เราค่อนข้างที่จะ มีความคิด ที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ นะ แต่ต้องเป็นปัญหาที่แบบเราเก็บคิดมานานแก้ไม่ออกคิดไม่ตกนะครับ สามารถที่จะจัดการปัญหา ตรงนี้ได้เหมือนกันนะ มันก็ ดีคนละแบบนะ ดาวตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะ โรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันยังไม่เปิดเผยนะครับ ตรงนี้อาจจะมากระตุ้น เพราะฉะนั้นชาวเมถุนก็ต้องดูแลดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ กินให้อิ่มนอนให้ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะครับ แต่ดาวเขาอยู่นานนะ ไม่ต้องไปซีเรียส เราก็แค่ทำอะไรก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับ ดาวเขาอยู่อีกประมาณหกปีเนี่ย ทีนี้มาดูดาวเสาร์นะครับทุกคน ดาวเสาร์เนี่ยเขามาจากมรณะไปอยู่สุภะ เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะ ช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์การเดินทาง แล้วก็การเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทำประกันรถประกันคนอะไรประมาณนี้ คือประกันอย่าให้ขาดแล้วกันเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนิดนึงครับ มรณะสุภะมันเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็เกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วย ทีนี้อีกมุมนึงนะ อีกมุมนึงก็เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ มีเกณฑ์การเจ็บป่วย มีเกณฑ์การเจ็บป่วยญาติผู้ใหญ่ แล้วก็ต้องไปเดินทางไปเยี่ยมไป ดูแล อันเนี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ มาดูดาวราหู ราหู ดาวสุภะอยู่ในเรือนกัมมะ เกี่ยวกับการงานเติบโตก้าวหน้ามีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน นะสำหรับชาวเมถุนนะครับ แล้วก็สุภะนี่ยังแปลได้เป็นเกี่ยวกับออนไลน์ด้วย ออนไลน์ ต่างประเทศนะ งานของชาวเมถุนนะอาจจะมีการ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับต่างประเทศ มีการพัฒนาเติบโตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยกัมมะเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศ ตรงนี้ในช่วงที่ผ่านมานะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่มานานแล้ว ช่วงที่ผ่านมาช่วงปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับหน้าที่การงานมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลง นะชาวเมถุนนะเปลี่ยนไปในทางดีหรือไม่ดีก็ต้อง ดูพื้นดวงแต่ละคน นะครับ แต่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแน่นอนบางคนก็ทำ ออฟไลน์ก็เปลี่ยนมาทำออนไลน์บางคนอยู่เบื้องหน้าหันมาทำอยู่เบื้องหลัง นะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ ทีนี้เรามาดู ดาวเดือนกันบ้างดาวเดือนก็คือดาวที่เขาโคจรกันเป็นเดือนนะมาเริ่มตั้งแต่ดาวตัวตนของชาวเมถุนเลยนะครับคือดาวพุธนะครับ ดาวพุธเนี่ยช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะนั่นแสดงว่า ชาวเมถุนนะก็ยุ่งอยู่กับการกระทำนะมีกิจกรรมทำอะไรค่อนข้างเยอะตลอดทั้งเดือน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะเพราะว่าในช่วงนี้ดาวอังคารทับลัคอังคารนี่เขามาจากอริ นะก็อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วย นะครับในช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยอย่าหักโหมการงานมากเกินไปนะครับ มาดูดาวการงานดีกว่าการงานเมื่อกี้พี่ตี๋พูดไปแล้วนะการงานยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานมีโอกาสที่จะ โยกย้ายงาน นะ หรือฟื้น งานเก่ากลับมาทำงานใหม่ งานปกปิดซ่อนเร้น ใครที่มีความลับนะครับใครที่มีโปรเจกต์ลับๆนะก็ พยายาม อย่าอย่าบอกใครเยอะเดี๋ยวความลับอาจจะถูกเปิดเผยมันจะไม่เป็นความลับนะครับสำหรับเรื่องของการงานชาว เมถุนนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะพฤหัสเนี่ย เขามาจากปัตตานีด้วยนะอาจจะมีเกณฑ์การเซ็นสัญญานะครับ เซ็นสัญญาคู่ค้าคู่สัญญาอะไรใหม่ๆแต่ยังไม่เปิดเผยนะอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆลับๆของชาวเมถุนนะที่หุ้น หุ้นลงทุนกับ คู่ค้าคู่สัญญาแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำอะไรอยู่เบื้องหลังไปก่อนในช่วงนี้เนาะ มาดูความรักกันบ้างดาวความรักก็คือดาวพฤหัสดวงเดียวเป็นดวงเดียวกับดาวการงานเลย คนรักคู่ครองนะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางโยกย้ายนะครับพฤหัสมาอยู่ในภพฤวินาศเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางนะแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์เขาก็มาจากปุตตะนะ มันเกี่ยวกับลาภผลใหม่ๆนะครับ สุภะก็เกี่ยวกับการเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วตัวเราด้วยนะตัวเราเนี่ยอาจจะไปข้องเกี่ยวกับคนรักคู่ครองเกี่ยวกับการเดินทางไปช่วยเหลือค่าใช้จ่ายไปดูแลนะแล้วก็ พฤหัสกับศุกร์เขาสลับเรือนกันนะเป็นเกษตรสลับเรือนก็คือมีความเข้มแข็งเหมือนกันเพราะฉะนั้นในในช่วงนี้ คนรักคู่ครองอาจจะมีเกณฑ์การเติบโตทางด้านการงานแล้วก็อาจจะมีการขยับขยายเดินทางไปรับตำแหน่งอะไรประมาณนี้เนาะ ให้กับ ตัวเองแล้วเราก็อาจจะเข้าไป ดูแลนะครับอาจไปเข้าไปดูแลเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็มีโอกาสใช้จ่ายไปกับเรื่องนี้ได้ นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะครับทีนี้ มาดู ดาวอังคารดาวอังคารอีกภพหนึ่งนะเขามาจากลาภะลาภะทับลักษณ์ก็มีโชคลาภเหมือนกัน เพียงแต่ว่าดาวอังคารเนี่ยเขามาจากอริด้วยก็ต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพถ้าเกิดเจ็บป่วยมันก็เป็นทุกขลาภอ่ะอาจจะได้อย่างแล้วก็เสียอย่าง นะอย่างเช่นแบบอาจจะมีถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องมีอะไรที่ต้องเสียไปนะสำหรับชาวเมถุนในช่วงเดือนนี้นะครับ มาดูดาวอาทิตย์นะครับทุกคนดาวอาทิตย์เข้ามาจากสหัชชะแล้วก็ไปอยู่ในเรือนสุภะก็เกี่ยวกับการเดินทางด้วย นะ การเดินทางช่วงนี้การพูดการอะไรนะ การพูดการสื่อสารการ เดินทางอะไรก็ต้องระมัดระวัง นะครับ แล้วก็เพราะว่า มีดาวเสาร์มาอยู่นะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการพูดการคุย พูดอะไรก็ให้ใจเย็นๆนิดนึงในช่วงนี้อาจจะใจร้อนหน่อยนะอาจจะวู่วามใจร้อนอาจจะส่งผลเสียต่อหน้าที่การงานถ้าเกิดพูดแบบไม่ทันได้คิดนะในช่วงนี้นะครับแล้วก็ ดาวศุกร์นะดาวศุกร์เข้ามาจากปุตตะ ปุตตะไปอยู่กัมมะเกี่ยวกับงานใหม่ๆนะเกี่ยวกับงานใหม่ๆช่วงนี้อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น นะอาจจะหุ้นกับ คู่ค้าคู่สัญญาหรือเผลอๆ แฟนเรานี่แหละคนใกล้ตัวเรานี่แหละอาจจะลงทุนลงอะไรทำงานด้วยกันแล้วก็ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่เปิดเผยอาจจะคุยกันแบบ เป็นการคุยกันแบบลับๆก่อนนะเดี๋ยวรอดาวย้ายดอรออีกประมาณพฤษภาเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน นะครับในช่วงนี้ก็อาจจะ อยู่เบื้องหลังไปก่อน นะ ทำอะไรที่มัน ปูพื้นให้แน่นๆก่อนแล้วก็ค่อยๆเปิดตัวนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเดือนมีนาคมไอ้ที่ต้องระวังนะก็เกี่ยวกับสุขภาพนะครับอย่าหักโหมจนเกินไปนะครับแล้วก็การขับรถการเดินทางก็ต้องระมัดระวังประกันนี้อย่าให้ขาด นะเพื่อเป็นการป้องกันแก้ไขผ่อนหนักให้เป็นเบา ถ้าเกิดมีโอกาสทำบุญก็ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับทำบุญเกี่ยวกับ โลงศพนะหรือไม่ก็บริจาคเลือดอันนี้กุศลแรงดีนะครับ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ เราจะได้สบายใจด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนมีนาคม ก็ดูดวงให้สนุกนะครับแล้วก็มีความสุขในทุกวัน และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ